ครับท่านผู้ชมครับมาดูกันอีกเรื่องครับนะอันนี้ก็โจรเหมือนกันแต่โจรรายนี้ครับต้องบอกว่าดวงกุดนะครับถูกพลเมืองดีเนี่ยช่วยกันนะครับรุมกระทืบจนกระทั่งสลบนะครับเหงือกเลยทีเดียวหลังจากที่ไปก่อเหตุนะครับลักรถจักรยานยนต์นะครับก่อนที่จะประสานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำตัวไปดำเนินคดีนะครับแล้วก็เร่งนะครับตามล่าอีก2คนที่ยังหลบหนีอยู่ครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเวลาเที่ยงคืน30นาทีของวันที่15กรกฎาคมครับที่สภ.หนองขามนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับได้รับแจ้งนะครับเหตุนะครับจากพลเมืองดีสามารถทำการจับกุมคนร้ายที่ลักรถจักรยานยนต์ได้ที่บริเวณถนนนะครับเขาเรียกว่าทางรถไฟ ถนน9กิโลนะครับในตำบลนะครับสุรศักดิ์นะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับจึงได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับแล้วก็พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบกับกลุ่มพลเมืองดีนะครับที่สามารถควบคุมตัวนายอดิศรนะครับผู้ที่ก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์นี่ต้องบอกว่านอนสลบนะครับแม่ปลุกก็ไม่ตื่นครับแล้วก็ใกล้ๆกันยังพบรถจักรยานยนต์นะครับยามาฮ่านะครับนะ NMAX นะครับ300 สีดำครับที่จอดพลิกคว่ำอยู่นะครับต่อมาครับนายชัยวัฒน์นะครับอายุ 27 ปีเดินทางนะครับมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุและก็ยืนยันอย่างนี้ครับว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นรถของตนเองจริงเนื่องจากตนเองนั้นนะครับขณะที่จอดรถอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งก่อนที่จะถูกคนร้ายเนี่ยขโมยรถออกมานะครับหลังจากนั้นครับตนเองเนี่ยก็ได้โทรหากับพรรคพวกและก็เพื่อนเพื่อนนะครับเพื่อให้สอดส่องและก็ดูรถของตนเองให้หน่อยนะครับต่อมาเพื่อนเนี่ยหลักนะก็ได้มีการติดต่อกันบอกว่าอย่างนี้ครับว่าโทรกลับมาบอกว่าตอนนี้พบรถจักรยานยนต์ของตนเองแล้วกำลังมุ่งหน้านะครับเข้าศรีราชานะครับทางเพื่อนเนี่ยก็จึงได้มีการสกัดจับคนร้ายไว้ได้นะครับแล้วก็ทำการนะครับแม่ต้องบอกว่ามีการจะต่อสู้ด้วยนะครับก็เลยมีการแม่ต่อสู้แบบนี้ก็ต้องโดนชุดใหญ่ดีครับจึงจัดให้เลยนะครับทำให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยจนกระทั่งสลบนั่นเลยนะครับสอบถามนะครับนายชัยวัฒน์นะครับเจ้าของรถเปิดเผยว่าอย่างนี้ครับว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยตนเองเนี่ยได้ออกมาที่ร้านสะดวกซื้อนะครับที่บริเวณหัวสนามบินนะครับนะในเครือสหพัฒน์นะครับในตำบลนะครับบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับเพราะที่จะออกมาซื้อของตนเองก็ได้จอดรถจักรยานยนต์นะครับคันดังกล่าวเนี่ยไว้ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อและก็เข้าไปซื้อของนะครับพอกลับออกมาบอกตรงๆว่า ไปซื้อเนี่ยไม่ถึงนะครับไม่เกินเนี่ย5 นาที ก็พบว่ารถจักรยานของตนเองเนี่ยได้หายออกจากหน้าร้านสะดวกซื้อไปแล้ว จึงได้โทรหาพรรคพวกแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยให้ช่วยกันสังเกตรถของตนหน่อยเพราะว่ารถของตนเองเนี่ยเพิ่งหายไปนะครับผ่านไปเพียง 20 นาทีเท่านั้นครับเพื่อนก็ได้โทรศัพท์มาบอกว่ารถของตนเองเนี่ยนะครับนะอยู่บนถนนนะครับ9 กิโลนะครับในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับและก็แม่ลักษณะของคนร้ายดังกล่าวเนี่ยนะครับมาด้วยกันทั้งหมด3 คนอีกคนนึงเนี่ยนะครับนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์ของตนเองไว้ แล้วก็อีก2 คนนะครับก็ช่วยกันถีบรถของตัวเองนะครับหลังจากนั้นพอเพื่อนนะครับก็เข้าไปสกัดนะครับจับคนร้ายแต่ว่าคนร้าย2 คนเนี่ยได้หลบหนีไปนะครับแล้วก็เหลือเพียงคนเดียวซึ่งนั่งเป็นคนนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์ของตนเองหลังจากนั้นนะครับก็มีการต่อสู้กันจนกระทั่งเพื่อนๆของตนเองนะครับต้องเป็นการป้องกันตัวนะครับก็แม่ซัดด้วยทั้งเท้าทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งศอกนะครับก็ทำให้คนร้ายรายนี้หมดสตินะครับนอนอยู่ที่พื้นดังกล่าวเองก่อนที่จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้มาจับกุมนะครับคนร้ายนะครับส่วนคนร้ายอีก2 คนนะครับซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ได้ไล่ติดตามไปแต่ว่าไล่ไม่ทันนะครับเบื้องต้นนะครับตนเองเนี่ยได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้แล้วที่สภ.นะครับหนองขามนะครับแล้วก็จะขอฝากนะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยจับกุมนะครับคนร้ายที่เหลือนะครับให้มาดำเนินคดีโดยเร็วครับแหมสลบแบบนี้โอ้โห ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าฉันอะไรไปนั่งมั่งนะไม่ว่าจะเป็นเท้าเข่าหมัดศอกนะครับก็คงจะโดนไปหลายขนาดเล่นเอาหมอบกระแตแร่แบบนี้เลยครับ ก็ขอบคุณนะครับเนี่ยเรามีเพื่อนเยอะมันก็ดีอย่างเงี้ยนะครับในการสังเกตในการติดตามนะครับก็ได้รถคืนด้วยนะครับได้จับกุมคนร้ายอีก2 คนก็ฝากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการติดตามด้วยครับ ไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
แล้วเข้าไปถึงเซเว่นเข้าเซเว่นถึง5 นาทีพี่แล้ว รถก็หายเลยครับจากไอเซเว่นหน้าตลาดสนามบินครับ
คือหาย
ใช่ครับ
แล้วเรามาเจอคนร้ายยังไงครับ
คือผมโทรบอกเพื่อนครับ
พอบอกเพื่อน
โทรบอกเพื่อนใช่ครับ
เพื่อนเลยขี่ตามขึ้นมาเหรอครับ
เพื่อนอยู่แถว9 กิโลเหรอครับ
ครับ
ตรงสะพานบึงก็มีคือช่วยกันตามหาครับขับรถสวนกัน ครับผมแล้วเพื่อนก็ขับตามมา
เขามากันทั้งหมดกี่คันครับ
2 คันครับ
สองคัน
ครับผม
แล้วเขา ถีบรถกันมาใช่ไหม
ใช่